คาระมันคือกลุ่มเบียวแสงอุษาพยายามทำทุกอย่างให้เหมือนแสงอุษาแต่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เสือไม่เหมือนมึงไม่เหมือนไม่พอนะไอ้เหี้ยมึงยังดูแบบโอ้โหไม่มีราศีเหี้ยเลยเลยสมาชิกแต่ละคนแม่งก็ไม่ได้โดดเด่นเหี้ยอะไรเหมือนโผล่มารวมตัวเล่นๆกันนะไอ้เหี้ยเหมือนเด็กข้างบ้านนี่แม่งมาจับกลุ่มรวมแก๊งกันนะสมาชิกแต่ละคนแม่งก็ตายโคตรโง่เลยเว้ยไอ้เหี้ยอยู่ดีๆเนี่ยอย่างโบโรเนี่ยมึงนึกจะมีบทมึงก็มีบทเว้ยไปเฝ้าไอ้โมสกี้ที่มันใส่นารูโตะเอาไว้ไอ้สัสสู้กับเด็กแล้วมึงเฮ้เด็กไอ้เหี้ยไม่พอแล้วมึงตายโคตรอนาถเลยเหี้ยโดนโมมุชิกิที่กุมร่างโบรูโตะฆ่าตายตัวของอีเกเนี่ยอีเกนี่แม่งไม่ได้มีเหี้ยอะไรดีเลยนะเอาจริงนะอยู่ดีๆก็โผล่มาตายตายโชว์โง่ๆอ่ะเฮ้ยคาชินโกจิมีบทอยู่อาจารย์โบรูโตะด้วยเออไอ้นี่มีบทอยู่อิเกนมันก็แค่นักบวชโง่ๆคนหนึ่งอ่ะเดินผ่านทางมาแล้วโดนแมลงสาบเข้าหูเห็นบอกว่าสู้กับคางูยะไม่ชนะแล้วพูดพูดแบบนี้กูก็สงสัยเหมือนกันว่าตอนที่คางูยะมันคืนชีพแล้วสู้กับนารูโตะซาสึเกะซากุระแล้วก็คาคาชิอยู่ไอ้เหี้ยนี่ไปไหนวะถ้ามึงมึงเคยอยู่จริงๆนะทำไม ทำไมแม่งไม่มีการกล่าวถึงในเรื่องนารูโตะอ๋อไอสัตว์กูคิดออกแล้วเหี้ยคนเขียนเขาเพิ่งจะคิดออกต้องมีตัวร้ายที่เป็นตระกูลอุซุสกิเหมือนกันโอ้โหแม่งการเถระดับเว้ยระดับฟาสเลยเฮ้ยแต่เราสู้ฟาสไม่ได้นะฟาสนี่ตัวละครไหนตายมึงอย่าเพิ่งร้องนะไอสัตว์ยิ่งกว่าดราก้อนบอลอีกเหี้ยอยู่ดีๆก็ฟื้นนี่จะฟื้นก็ฟื้นเว้ยมันมันคือสุดยอดของการเถของคนเขียนบทเว้ยไอเหี้ยนี่ก็เหมือนกันเว้ยเรามีโอซุสกิชิไบมาเป็นเวลานานและเป็นเวลากว่าพันปีล้านปีแล้วมึงมีอยู่เป็นพันปีล้านปีจริงๆทำไมมึงไม่โผล่มาให้กูเห็นบ้างอ๋อไอ้เหี้ยกูลืมไปคนหนึ่งไอ้เหี้ยชื่ออะไรแล้วกูจำไม่ได้แล้วอยู่ดีๆมึงนึกจะมีบทก็มีบทมาสู้กับนารูโตะแล้วแม่งก็เสือกแพ้นารูโตะง่ายๆทำไมฉันไม่ได้หรอกนะพลังของฉันน่ะฉันสามารถดูดซับจักระได้
อ๋อดูดซับจักระได้เลยเฮียนั่นมึงเอาไปเลยเฮียเอาไปเลย
แล้วก็ตายโง่ๆเว้ย what the fuck is this shit man คือกลุ่มคาระผมมองว่ามันเป็นกลุ่มเบียวแสงอุษาที่สร้างมาไม่รู้สร้างมาทำไมไว้กลุ่มเหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วบามีบทบาทได้กูว่าถ้านับดีๆนะกูว่าไม่ถึงยี่สิบตอนด้วยซ้ำอ่ะมีบทก็มีบทแล้วแทนที่มึงจะมีบทแล้วโชว์อะไรให้คนดูจดจำหน่อยไม่มีเหี้ยอะไรน่าจดจำเลยเว้ยตอนเนี้ยที่เด่นๆอยู่ตอนเนี้ยก็เห็นมีคาชินโคจิอ่ะคนนึงตอนนี้เป็นอาจารย์ของโบรูโตะไปแล้วไอ้โค้ดนี่ก็ดูแล้วน่าจะเป็นบอสหลักได้แหละกูว่าน่าจะเป็นบอสหลักของเรื่องไงส่วนที่เหลือกูก็ไม่รู้ไอ้สัตว์มันจะสร้างมาทำไมเหี้ยสร้างมาแล้วแม่งไม่ได้มีราศีส้นตีนเหี้ยอะไรเลยเหี้ยกลุ่มเหี้ยอะไรนี่